ครับร้านราชาแมคโฮครับ วันนี้มารีวิว KobelCo ครับ เอส เค ยี่สิบ เอส อาร์ ครับ คันนี้เพิ่งมาจากญี่ปุ่นนะเพิ่งเปิดตู้นะครับ คันนี้จะมี ลายแยกมาด้วยนะครับนี่ครับลายแยกมาด้วยไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้วนะครับ นี่คันนี้สภาพดีมากเลยครับ สีเฟรมเดิมๆยังอยู่เลยครับเนี่ย สีเฟรมยังอยู่เลยครับ แสดงว่าสภาพเขามาดีครับ ใบมีดก็คือแทบไม่ได้ใช้เลยครับ มาจากญี่ปุ่น คันนี้เป็นยันมานะเอ่อเป็น KobelCo นะครับ พูดผิดนะครับ KobelCo นะครับ เอส เค ยี่สิบ เอส อาร์ นะครับ เครื่องสวยมาก อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เป็นเครื่องสามสูบนะครับ เครื่องสามสูบนะครับนี่ครับ เครื่องสวยมาก ให้ดูครับ คันนี้เป็นตูดสั้นรุ่นใหม่นะครับ เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมัน นะครับ ปั๊มนิ้วแล้วครับ แรงนะครับ นี่ดูเฟรมครับ เฟรมยังสวยอยู่เลย มีลายแยกมาจากญี่ปุ่นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ อันนี้สวยมากครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ลูกค้าจะได้ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันตัวเดินนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินนะครับ เดี๋ยวผมเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกไปให้นะครับ แล้วก็ เก็บนะครับบูชสลักนะครับ ให้แน่นให้ให้นะครับ ก็คือไม่กอแก๊กกอแก๊กแน่นอนนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ลายแยกนะครับ แล้วก็คือเพิ่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับใครสนใจนะครับ รีบมาดูก่อนนะครับ มีคันเดียวนะครับ KobelCo นี่คือเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากนะครับ ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าคันที่แล้วก็ไปอย่างไวเลยนะครับ โอเคครับแล้วคันนี้มีลายแยกด้วยนะ นี่ครับ แท็กยางสภาพดีอยู่เลยนะครับ โอเคครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับร้านราชาแบงโฮครับนำเข้าเองจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ โอเคครับ โอเค เครื่องเดินนิ่งดีนะครับ สตาร์ทเครื่องเดินนิ่งนะครับ คันนี้มี safety ด้วยนะครับนี่ครับ พอเป็นรุ่นใหม่นะครับ มี safety นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ระบบไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ โอเค ตัวเดินแรงดีนะครับ ตัวเดินแรงดีนะครับคันนี้ เดินแรงดีนะครับ บิดบิดตัวสบายนะครับ โอเค ปั๊มดีแน่นอนนะครับ นะครับ สวิงสวยนะครับ KobelCo ครับ เป็นแบรนด์ตลาดนะฮะ เราเขาขับง่ายด้วยครับ โอ้คันนี้ขับง่ายๆเลยนิ่งๆเลย อันนี้คือมาจากญี่ปุ่นนะครับ สลักยังแน่นเลยครับ โอ้คันนี้สภาพดีจริงครับ สภาพดีครับ ชั่วโมงใช้งานน้อยครับ แค่ สี่พันสามร้อย ชั่วโมงเองครับคันนี้ สี่พันสามร้อย ชั่วโมงเอง ดูใบมีดนะครับ โอเคนะครับ ใบมีดยกตัวขึ้นนะครับ แรงนะครับ ตัวเดินเดินดีนะครับ นิ่งนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ โอเค ยกตัวแรงนะครับ นิ่งครับ อันนี้เรายังเร่งเครื่องไม่สุดเลยนะครับ โอเค เนี่ยครับ เป็นแบรนด์ที่มีความเร็วนะครับ แล้วขับง่ายครับ KobelCo แล้วคือระบบไฟฟ้าก็ยังไม่ค่อยเยอะครับเขาเป็นรุ่นแรกๆเจนแรกๆที่ก็คือเปลี่ยนมาใช้ปั๊มนิ้วนะครับ นะครับ คือเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ นะครับ ขับง่ายมาก สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วมีลายแยกให้ด้วยครับ ราคาเนี้ยคุ้มมากครับ เนี่ยครับมีลายแยกให้ด้วยนะครับ ปกติติดตั้งลายแยกนี่ต้องมี สองหมื่น นะครับนะครับเหมือนได้ลดไปเลย สองหมื่น นะครับ คุ้มมากครับมีคันเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นานๆมาทีนะครับสวิงนุ่มมากครับคันนี้ สวิงนุ่มมากเลย ครับนุ่มมากๆโอเค ฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับ